ฟังพอดแคสต์ City Trail Talk episode ล่าสุด Strava vs Sports Devices ทำไม Strava ถึงครองใจนักวิ่งนักปั่นทั่วโลก เจาะฟีเจอร์เด็ด เปรียบเทียบกับ Garmin, Suunto, Coros และเหตุผลที่นักกีฬายอมจ่าย ฟังได้ทุกช่องทางพอดแคสต์ตอนนี้เลย
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ City Trail Talk พวกเราพูดคุยทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องวิ่งครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่อง Strava กันครับ โดยเฉพาะเรื่อง Subscription หรือการสมัครสมาชิกแบบเสียเงิน
ค่ะ เรามีข้อมูลจากหลายที่เลย ทั้งจากตัว Strava เอง ความเห็นจากผู้ใช้จริง ๆ ใน Reddit แล้วก็มีบทวิเคราะห์โมเดลธุรกิจด้วย
ใช่ครับ เป้าหมายเราก็คือจะมาดูกันว่า ไอ้ตัวเสียเงินเนี่ย มันต่างจาก free version ยังไงนะ แล้วมันคุ้มไหมที่จะจ่าย แล้วอะไรที่ทำให้ Strava ยังแบบยังเด่นอยู่ได้ในตลาดนี้
อืม น่าสนใจค่ะ
มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ อย่างแรกเลย Strava มันมีทั้งฟรีทั้งเสียเงินเนาะ ตัวฟรีนี่เอาจริง ๆ ก็ให้ฟังก์ชันพื้นฐานมาค่อนข้างครบนะ
ใช่ค่ะ
การบันทึกกิจกรรมวิ่งปั่นว่ายน้ำก็ว่าไป ดูสถิติเบื้องต้น ระยะทาง ความเร็ว มีแผนที่ให้ดู แล้วก็หัวใจสำคัญเลย คือความเป็นโซเชียล
อืม ใช่ใช่
ติดตามเพื่อน กด kudos ที่เหมือนไลค์คอมเมนต์เข้าร่วมคลับ หรือพวก Challenge ต่างๆ ได้
ค่ะ ซึ่งเอาจริง ๆสำหรับนักกีฬาทั่วไปแบบว่าไม่ได้ซีเรียสมากตัวฟรีก็อาจจะพอแล้วนะคะ
ครับ
แต่พอเป็น subscription แบบเสียเงิน อันนี้ในไทยก็ประมาณพันนิด ๆ ต่อปีเนาะ
ครับผมประมาณ 1,150 บาท
สิ่งที่ได้เพิ่มมาชัด ๆ เลยก็คือพวกเครื่องมือวิเคราะห์ขั้นสูงค่ะ อย่างการวิเคราะห์โซนหัวใจ heart rate zone analysis ดูว่าเราซ้อมโซนไหนเยอะ หรือ pace zone power zone analysis สำหรับคนที่ใช้ pace หรือวัดคุมซ้อม
อ๋อครับ
มีค่า relative effort ที่บอกว่าซ้อมนี้หนักแค่ไหน แล้วก็ graph fitness and freshness อันนี้ดีมาก ไว้ดูแนวโน้มความฟิตความล้าสะสม
โห ละเอียดขึ้นเยอะเลย
ใช่ค่ะ ข้อมูลมันจะลึกกว่ามาก เหมาะกับคนที่แบบจริงจังกับการซ้อม ต้องการดูพัฒนาการตัวเอง
มันมีแดชบอร์ดส่วนตัวที่โปรขึ้นเยอะเลยนะครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ
แล้วฟีเจอร์ไหนที่แบบว่าดึงดูดสุดๆทำให้คนยอมจ่ายเงินล่ะครับ
จากข้อมูลที่ดูมาแล้วก็เสียงจากผู้ใช้ใน Reddit นะคะ ตัวชูโรงมาก ๆ เลยคือเรื่อง segments ค่ะ
อ๋อ ไอ้ที่เป็นแข่งกันในเส้นทางย่อยๆ ที่เราสร้างกันเองได้
ใช่ใช่ค่ะ แบบเสียงมือนี่คือจะเข้าถึง leaderboard ได้เต็มรูปแบบเลย ดูอันดับทั้งหมด กรองตามอายุน้ำหนัก หรือดูเฉพาะในกลุ่มเพื่อนเราก็ได้
อืม
และที่เด็ดสุดๆ คือ Live Segments ค่ะ อันนี้คือมันจะแจ้งเตือนบนนาฬิกาหรือไมล์จักรยานเลยแบบ real time
โห ตอนวิ่งอยู่เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ว่าตอนนี้เรานำหรือตามหลังสถิติเก่าเรา หรือสถิติที่ดีที่สุดของเส้นนั้นที่เรียก KOM QOM อะค่ะ อยู่เท่าไหร่ ซึ่งแบบฟรีจะเห็นแค่ Top 10 ใน Leaderboard แล้วก็ไม่มี Live Segments
โอ้โห ฟีเจอร์นี้น่าจะถูกใจสายแข่งสายท้าทายตัวเองมาก ๆ เลยนะ เปลี่ยนการซ้อมธรรมดาให้เป็นการแข่งย่อย ๆ ได้ตลอด
ใช่เลยค่ะ มันสนุกตรงนี้แหละ
แล้วก็มีอีกเรื่องการวางแผนเส้นทาง route planning อันนี้ก็สำคัญใช่ไหมครับ
สำคัญมากค่ะ โดยเฉพาะคนที่ชอบลองเส้นทางใหม่
ตัวเสียเงินนี่คือ สร้างเส้นทางวิ่งปั่นเองได้เลย โดยดูจาก heat map ที่เป็นแผนที่ความร้อน แสดงว่า คนนิยมวิ่งปั่นเส้นไหนกันทั่วโลก
ใช่ค่ะ มันช่วยให้เห็นภาพว่าทางไหนฮิต ทางไหนเปลี่ยว แล้วก็มี suggested routes แนะนำเส้นทางในที่ที่เราไม่คุ้น แถมมี personal heat map ด้วยนะ เป็นแผนที่ส่วนตัวที่โชว์ทุกเส้นทางที่เราเคยไปมาเลย
โห อันนี้เจ๋งดีครับ
แล้วก็ดาวน์โหลดแผนที่ไว้ใช้ออฟไลน์ได้ด้วยค่ะ เผื่อไปที่ไม่มีสัญญาณ
ครบเครื่องเรื่องเส้นทางเลย แต่ใน Reddit ก็มีเสียงต่างใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็มีความเห็นหลายมุมมองเลย บางคนก็บอกว่า Route Planner กับ Heat Map ของ Strava เนี่ยคือที่สุดแล้วดีสุดแล้ว โดยเฉพาะเวลาไปที่ใหม่ๆ ข้อมูลจากผู้ใช้เยอะจริง
ครับ
แต่บางคนก็แย้งว่า เออ แอปอื่นอย่าง Komoot หรือแม้แต่ Garmin Connect เอง ก็มีฟีเจอร์วางแผนเส้นทางที่ดีเหมือนกัน หรืออาจจะดีกว่าในบางจุดด้วยซ้ำ
อ๋อ ครับ
ส่วนเรื่องวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึก บางคนที่เขามีนาฬิกา Garmin หรือใช้ Training Peaks อยู่แล้ว เขาก็อาจจะรู้สึกว่า เออ ข้อมูลตรงนั้นมันก็ละเอียดพอแล้ว ไม่เห็นต้องจ่ายเพิ่มให้ Strava เลย
ก็แล้วแต่คนมองจริง ๆ นะครับเนี่ย แล้วก็มีอีกมุมที่น่าสนใจคือ บางคนจ่ายเพราะอยากสนับสนุนแอปที่ชอบ
ใช่ค่ะ มีกลุ่มนี้เหมือนกัน คือใช้บ่อยชอบ ก็อยากให้แอปมันอยู่ได้ พัฒนาต่อไปได้ เหมือนจ่ายค่าสมาชิกสนับสนุนไป
แต่ก็มีอีกฝั่งที่มองว่าราคามันก็สูงไปหน่อย เทียบกับฟีเจอร์ที่ได้เพิ่มมา มันอาจจะไม่คุ้มสำหรับเขา
ถูกต้องค่ะ มันก็เลยเป็นคำถามต่อมาว่า เอ๊ะ แล้วทำไมล่ะ ทำไมคนที่เขามีนาฬิกา GPS ดีๆ แพงๆ อย่าง Garmin Suunto Coros อยู่แล้ว ถึงยังต้องมาใช้ Strava อีก ทำไมไม่ใช้แอปของนาฬิกาตัวเองไปเลย
นั่นสิครับ ทำไม
คำตอบหลักๆ ที่ข้อมูลชี้ตรงกันนะคะ คือความเป็น Social Network สำหรับนักกีฬาที่ใหญ่ที่สุด
อ๋อ เน้นโซเชียล
ใช่ค่ะ มันเชื่อมทุกคนทุกอุปกรณ์เข้าด้วยกันได้หมด ไม่ว่าคุณจะใช้นาฬิกายี่ห้ออะไร ข้อมูลมันไหลมารวมที่ Strava ได้หมดเลย
อ่าฮะ
ทำให้เป็นศูนย์กลางข้อมูลการซ้อมของเพื่อนๆทุกคน แล้วก็ที่สำคัญคือ Community กับการแข่งกันผ่าน Segments ซึ่งแพลตฟอร์มของค่ายนาฬิกาเองมันทำไม่ได้ในสเกลที่ใหญ่และเปิดกว้างเท่า Strava ค่ะ
เข้าใจเลยครับ คือจุดแข็งอยู่ที่ความเป็นศูนย์กลางกับสังคมนี่เอง แล้วในแง่ธุรกิจล่ะครับ ถ้าเขาไม่ได้เน้นโฆษณารายได้หลักๆ มาจากไหนครับเนี่ย
ส่วนใหญ่เลยก็คือมาจากค่า subscription นี่แหละค่ะ ข้อมูลปี 2023 บอกว่ารายได้ส่วนนี้ประมาณ 275 ล้านเหรียญสหรัฐเลยนะคะ
โห เยอะเหมือนกันนะ
เยอะค่ะ นอกจากนั้นก็จะมี Strava Metro อันนี้คือเขาเอาข้อมูลการเดินทางแบบสรุปรวมๆ ไม่ระบุตัวตนนะ ไปขายให้หน่วยงานเมือง เอาไปใช้วางผังเมือง พัฒนาถนนอะไรแบบนี้
อ๋อ มีแบบนี้ด้วย
ค่ะ แล้วก็มี Sponsor Challenges ที่ร่วมมือกับแบรนด์ต่างๆ จัดกิจกรรมท้าทายในแอป อันนี้ก็เป็นรายได้อีกทาง โดยที่ไม่ต้องมีโฆษณามารบกวนผู้ใช้โดยตรง
เป็นโมเดลธุรกิจที่น่าสนใจนะครับ ไม่เน้นโฆษณาแต่ก็มีรายได้หลายทาง
ใช่ค่ะ
สรุปแล้วการจะจ่ายเงินให้ Strava Subscription เนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนจริง ๆ ถ้าต้องการวิเคราะห์ข้อมูลซ้อมลึกๆ ชอบแข่ง Segments หรือใช้ฟีเจอร์วางแผนเส้นทางบ่อยๆ อันนี้ก็น่าจะคุ้ม
ใช่ค่ะ มันเหมือนการเติมเต็มประสบการณ์โดยเฉพาะด้านสังคม การเปรียบเทียบ การแข่งขัน ที่แอปของนาฬิกาอาจจะให้ได้ไม่ได้เท่า Strava
ครับ
แล้วก็อาจจะมีประเด็นที่น่าคิดต่อนะคะว่า ในอนาคตเนี่ยที่ AI มันเริ่มมีบทบาทมากขึ้น Strava จะเอาเทคโนโลยีนี้มาต่อยอดได้ยังไงบ้าง
อืม น่าสนใจครับ
จะยกระดับประสบการณ์ผู้ใช้สร้างมูลค่าเพิ่ม หรือให้ข้อมูลเชิงลึกใหม่ๆ ที่ต่างจากเดิมได้ไหม นอกเหนือจากการสรุปผลออกกำลังกายอัตโนมัติ ที่ตอนนี้ก็เริ่มมีให้เห็นบ้างแล้ว
เป็นคำถามที่น่าติดตามมากครับว่า Strava จะใช้ AI มาสร้างความแตกต่างยังไงในอนาคต เอาละครับ และนั่นก็คือทั้งหมดที่เราเจาะลึกเรื่อง Strava Subscription กันในวันนี้ ขอบคุณที่รับฟัง City Trail Talk พวกเราพูดคุยทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องวิ่งครับ
ขอบคุณที่รับฟัง City Trail Talk Podcast หากชอบเนื้อหาแบบนี้ ฝากกดติดตามแชร์ และแวะมาพูดคุยกับเราได้ในทุกช่องทาง เจอกันใหม่ในตอนหน้า ขอให้สนุกกับการวิ่งและปั่นบนทุกเส้นทางครับ